จากนโยบายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ในการที่จะช่วยลดปัญหายาเสพติดให้ได้อย่างเป็นรูปธรรม ภายในระยะเวลา 1 ปี พร้อมกำหนดแนวทางการทำงานเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จ กำหนดหลักยึดผู้เสพเป็นผู้ป่วย ผู้ค้าต้องถูกลงโทษและยึดทรัพย์ ผู้ป่วยต้องช่วยให้ถึงการพัฒนาช่วยเหลืออาชีพ และสถานการณ์ยาเสพติดของจังหวัดสุรินทร์มีการแพร่ระบาดในทุกพื้นที่ เนื่องจากเป็นทางผ่านของการลำเลียงยาเสพติดเข้าไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศ มีแหล่งพักยาเสพติด มีการค้ายาเสพติด โดยเฉพาะยาบ้าและไอซ์ จังหวัดสุรินทร์ภายใต้การอำนวยการของนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติด โดยทุกคนสามารถเป็นหูตาสับปะรดได้ ช่วยแจ้งเบาะแส และมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ผ่านช่องทางสุรินทร์รัก GIS สู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และความมั่นคงปลอดภัย และสามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้อย่างแม่นยำ สุรินทร์รัก GIS เป็นฐานข้อมูลผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งผู้ค้า ผู้เสพ และผู้ป่วยจิตเวช ซึ่งหน่วยงานภาคีต่างๆ สามารถนำข้อมูลเข้ามาบันทึกในระบบได้ มีระบบรับแจ้งเบาะแสเรื่องร้องเรียนออนไลน์ สร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ซึ่งไม่ระบุตัวตนผู้แจ้ง สามารถปักหมุดสถานที่นำทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเรื่องร้องเรียนได้อย่างรวดเร็วตรงจุด โดยเชื่อมโยงกับภาพสถานที่จริง และภาพถ่ายทางอากาศสำหรับวางแผนการปฏิบัติงาน มีการรายงานผลการตรวจสอบย้อนหลังแบบเรียลไทม์ให้กับผู้บังคับบัญชาทราบสำหรับไทม์ไลน์การแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสุรินทร์ระยะเร่งด่วน 3 เดือน ระยะที่ 1 ช่วงเดือนมิถุนายน 2567 รีเอ็กซเรย์เป้าหมายจากบัญชีรายชื่อในระบบสุรินทร์รัก GIS ระยะที่ 2 ช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม 2567 ดำเนินโครงการและจัดกิจกรรม ระยะที่ 3 ช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม 2567 มีการรายงานและติดตามการประเมินผล ระบบสุรินทร์รัก GIS ประมวลผลข้อมูลบุคคลในแต่ละหมู่บ้าน และแสดงผลสถานะหมู่บ้าน แบ่งตามสีหมู่บ้านได้แก่ สีแดง ซึ่งมีผู้ค้าและผู้เสพ จะเป็นพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินโครงการในระยะเร่งด่วน หมู่บ้านสีเหลืองและสีเขียว เป็นพื้นที่ที่ต้องเข้าไปประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ในการป้องกันและช่วยกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่วนหมู่บ้านสีขาว เป็นพื้นที่ที่เข้าไปเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ในการป้องกันยาเสพติดสำหรับผู้ค้าในพื้นที่จะถูกติดตามจับกุมดำเนินคดี และนำผู้เสพเข้ากระบวนการบำบัดรักษาต่อไป จังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการนำข้อมูลจากระบบสุรินทร์รัก GIS มาทำแผนการปฏิบัติการเร่งรัด การดำเนินงานป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วน 3 เดือน ตั้งแต่ 1 มิถุนายน ถึง 31 สิงหาคม 2567 โดยดำเนินโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พื้นที่สีแดงในหมู่บ้านชุมชน ที่ปรากฏข่าวสารยาเสพติดในระบบสุรินทร์รัก JS ในพื้นที่ทั้ง 17 อำเภอ การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานศึกษานำร่อง และสถานศึกษาทั่วไป โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ และโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของภาคประชาชน ในการเฝ้าระวังยาเสพติด มีกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มผู้นำชุมชน และกลุ่มแกนนำภาคประชาชนในพื้นที่ โดยได้รับงบประมาณอุดหนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินการด้านปราบปรามเป็นกรณีดำเนินการต่อเป้าหมายบุคคล โดยรีเอ็กซเรย์บุคคลที่มีรายชื่อในระบบสุรินทร์รัก JS ที่มีการร้องเรียนเข้ามาใหม่ เพื่อนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา และจับกุมผู้ค้าส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย มาตรการป้องกันชุดปฏิบัติการตำบลออกตรวจตามจุดเสี่ยงในหมู่บ้าน และสแกน QR Code ตู้เหลืองดำเพื่อรายงานผลการปฏิบัติงานพร้อมภาพถ่ายและพิกัด ชุดปฏิบัติการอำเภอออกจัดระเบียบสังคม และรายงานผลการปฏิบัติในระบบสุรินทร์รัก JS ให้ผู้บังคับบัญชาทราบ โดยร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายดำเนินการปราบปรามจับกุมผู้ค้ายาเสพติดที่ได้จากการรีเอ็กซเรย์ยึดอายัดทรัพย์สิน รวมทั้งการนำผู้เสพผู้ป่วยจิตเวชเข้ารับการบำบัดรักษา ด้านการบำบัดรักษา ร่วมกับภาคีเครือข่าย เยี่ยมบ้านผู้ป่วยยาเสพติด ผู้ป่วยจิตเวชตามบัญชีรายชื่อในระบบสุรินทร์รัก JS เพื่อประเมินอาการ ก่อนส่งเข้ารับการบำบัดในสถานพยาบาล หรือชุมชนบำบัด CBTX โดยเก็บข้อมูลประวัติการดูแล การรับยา ผู้ดูแลของผู้ป่วย และประวัติการเยี่ยมบ้านไว้ในข้อมูลบุคคล ที่หน่วยงานภาคีสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ ด้านการฟื้นฟู มีสถานที่ฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมืองกรมการปกครอง กองร้อยอาสารักษาดินแดนที่ 1 1 แห่ง มีศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม โดยระดับจังหวัดมี 1 แห่ง ระดับอำเภอ 17 แห่ง และระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 172 แห่ง จัดทำตัวชี้วัดผลการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อกำกับติดตาม แนะนำ และปรับปรุงการปฏิบัติงานด้านยาเสพติดให้มีประสิทธิภาพ และสรุปผลการดำเนินการ มอบโล่รางวัลให้กับอำเภอที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น โดยแบ่งตามขนาดกลุ่มอำเภอ คือขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก เพื่อยกย่องเชิดชู สร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน จังหวัดสุรินทร์ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2567 โดยจัดประชุมหน่วยงานภาคี ระดมความคิดเห็น หารือแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติด ระยะเร่งด่วน 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 31 สิงหาคม 2567 ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ โดยได้เร่งรัดการดำเนินงานให้เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่กำหนดเป้าหมายลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดให้ได้ภายใน 1 ปี สำหรับการประชุมหารือได้วิเคราะห์สภาพปัญหายาเสพติดออกเป็น 4 ด้านได้แก่ ด้านที่ 1 ด้านนโยบายรัฐบาล เช่น การคุ้มครองผู้เสพ ผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมากกว่าเจ้าหน้าที่รัฐ การบำบัดรักษาผู้เสพหรือผู้ติดยาเสพติดไม่ได้ผล โดยเฉพาะระบบสมัครใจบำบัด การเข้าถึงสิ่งเสพติดนำไปสู่ยาเสพติดประเภทอื่น ความร่วมมือทางการต่างประเทศในการแก้ไขปัญหาแหล่งผลิต ด้านที่ 2 ด้านกฎหมาย เช่น บทลงโทษเบา ไม่มีกฎหมายควบคุมการขนส่ง การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล กระบวนการยุติธรรมล่าช้า ด้านที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ เช่น จิตสำนึกในหน้าที่ การนำทรัพย์สินที่ได้จากการยึดทรัพย์มาเป็นงบประมาณ เน้นการประเมินให้ผ่านตัวชี้วัดมากกว่าคุณภาพ เจ้าหน้าที่ขาดแรงจูงใจ ขาดเอกภาพในการทำงาน งบประมาณไม่สอดคล้องกับภารกิจ และด้านที่ 4 ด้านสภาพเศรษฐกิจและสังคม เช่น สังคมไม่ยอมรับผู้ที่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ความเข้มแข็งของครอบครัวและชุมชน จากการวิเคราะห์สภาพปัญหา จังหวัดสุรินทร์ได้แนวคิดการแก้ไขปัญหาคือ ลดอุปสงค์ ซึ่งรัฐต้องจัดให้มีสารหรือผลิตยาที่มีอนุพันธ์เกี่ยวกันทดแทนยาเสพติด โดยการควบคุมของแพทย์ จัดตั้งคลินิกนิรนามสำหรับผู้ติดยาเสพติด และมีบทลงโทษเพิ่มมากขึ้น ลดอุปทาน คือการตัดตอนทำลายยาเสพติดทั้งภายในและภายนอกประเทศ จัดตั้งองค์กรระดับหมู่บ้าน ชุมชน การทำให้ยาเสพติดไม่มีมูลค่า โดยองค์กรของรัฐเป็นผู้ผลิตสารเทียบเคียงให้ผู้เสพ ทุกจังหวัดมีระบบฐานข้อมูลยาเสพติดหรือ GIS หน่วยงานส่วนกลางต้องมีระบบเชื่อมโยงฐานข้อมูลยาเสพติดของจังหวัด เพื่อใช้ในการป้องกัน ปราบปราม ติดตาม บำบัดรักษา ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ โดยการร้องเรียนแจ้งเบาะแสยาเสพติด ผ่านระบบ GIS มีการใช้กลยุทธ์สู่ความสำเร็จ 1 ก 2 ป 1 บ ได้แก่ 1 ก คือกฎหมาย โดยเพิ่มบทลงโทษ แก้ไขปรับปรุงกระบวนการพิจารณาคดีให้รวดเร็ว กำหนดหน้าที่และบังคับใช้กับทุกองค์กร รวมถึงบุคคลทุกระดับ จัดตั้งศาลเพื่อพิจารณาคดียาเสพติดโดยเฉพาะ คุ้มครองผู้ปฏิบัติงาน ผู้แจ้งเบาะแส ยกฐานะสำนักงานปปส.ขึ้นเป็นกระทรวง 2 ป คือ ป้องกันและปราบปราม โดยการทำลายแหล่งผลิตทั้งภายในและภายนอกประเทศ ตั้งด่านหรือจุดตรวจยาเสพติด โดยมีกฎหมายเฉพาะให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้สะดวก มีเครื่องมือที่ทันสมัย ผู้เสพคือผู้ป่วย แต่กระทำความผิดซ้ำต้องติดคุกทันที มีระบบเทคโนโลยีติดตามผู้กระทำความผิด หลังมีคำพิพากษา นำทรัพย์สินจากการยึดทรัพย์ มาใช้ในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างรวดเร็ว และ 1 บ คือ บำบัดรักษา เข้าบำบัดโดยระบบบังคับบำบัดเป็นหลัก ควบคุมสภาพแวดล้อมและสังคม เครื่องมือ แรงจูงใจ ให้สังคมชุมชนบำบัด เพิ่มระยะเวลาการบำบัดให้มากขึ้นเป็น 8-16 สัปดาห์ ให้มีค่ายฟื้นฟูสำหรับผู้ที่ผ่านการบังคับบำบัดยาเสพติดทุกตำบล ภาครัฐจัดตั้งคลินิกนิรนามสำหรับยาเสพติด จ่ายสารเทียบเคียงหรือยาที่มีอนุพันธ์เกี่ยวกันทดแทนยาเสพติด โดยการควบคุมของแพทย์ สุรินทร์ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด